สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่รายการทีเด็ดบอลเต็ง 2 คู่และบอลสูงต่ำอีก 2 คู่ในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ Mario Soccer เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ฝากถอนทันใจขั้นต่ำเพียง 100 บาท ในส่วนของโปรโมชั่นกีฬาสำหรับสมาชิกใหม่ ฝากครั้งแรกรับโบนัส 100% สูงสุดถึง 3,000 บาท ส่วนลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ โดยฝากครั้งแรกของวันรับโบนัส 10% สูงสุดถึง 1,000 บาท และคืนยอดเสียให้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ 10% สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังบอยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 5:45 ของค่ำคืนนี้นะครับยังบอยเจ้าบ้านแน่นอนนะครับเป็นทีมจากลีกของสวิตเซอร์แลนด์นะครับหลายๆคนเนี่ยคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าฟอร์มถือว่าใช้ได้อยู่นะในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นะครับมี 8 คะแนนอยู่อันดับ 4 ของลีกผลงานล่าสุดของทางยังบอยเนี่ยคือการเปิดบ้านเอาชนะ FC ซูริกไปถึง 4-0 ฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าดีด้ากันใหญ่นะครับสำหรับแฟนแมนยูนะเพราะว่าได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่เคยแพ้ใครและยิงได้ถึง 11 ประตูเสียไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้นผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปถึง 4-1 และเป็นการเดบิวต์นัดแรกของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแฟนแมนยูตอนนี้เนี่ยดีใจหน้าบานกันใหญ่เลยนะครับผลงานทั้งคู่นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปปี 2018 ตอนนั้นแมนยูเอาชนะยังบอยไปได้ 1-0 ในบ้านส่วนเกมนอกบ้านแมนยูนั้นบุกไปถล่มยังบอย 3-0 นะครับเมื่อวันที่ 20 กันยายนปี 2018 เกมนี้ดูในส่วนของ line up แมนยูมาเต็มสูบนะครับน่าจะใช้เซตที่เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นชุดเดียวกันกับที่ถล่มนิวคาสเซิลแต่น่าจะเปลี่ยนในส่วนของตำแหน่งเนมันยามาติชนะครับเป็นเฟร็ดนะ เกมนี้ดูแล้ว แมนยูชนะแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะถึงเม็ดที่ 2 หรือเปล่าแต่เฮียมองว่าโอกาสถึงค่อนข้างสูงนะครับซื้อใจคริสเตียโนโรนัลโดการสวมชุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันทำให้โรนัลโดเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเกมนี้มองว่าแมนยูชนะขาดนะครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ต่อมานะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยก็ว่าได้บาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 2ของค่ำคืนนี้บาร์เซโลนาเจ้าบ้านตอนนี้เนี่ยเป็น ทีมที่ไม่ได้ติดอยู่อันดับหัวหัวนะครับแต่ก็แข่งน้อยกว่าทีมอื่นนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ7ลงเล่น3นัดชนะ2เสมอ1ยังไม่เคยแพ้ใครยิงได้7เสียไป4นะครับแข่งน้อยกว่าทีมที่อยู่อันดับเบอร์ต้นๆของตารางนะครับแค่3คะแนนเท่านั้นก็คือถ้าเก็บตกเนี่ยยังไงก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่ อันดับ1 2 3อย่างแน่นอนนะครับลุ้นอยู่ตรงนั้นได้เลย ส่วนบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของลีกนะครับลงเล่นทั้งหมด4นัดชนะ3เสมอ1ยังไม่เคยแพ้ใคร ยิงได้13เสียไป4ประตูผลงานล่าสุดของทั้งคู่ทางบาร์เซโลนานะครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเคตาเฟ่มา2-1ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยทำบิ๊กแมตช์นะครับกับอาร์เบไลป์ซิกบุกไปถล่มอาร์เบไลป์ซิกถึง4-1ผลงานล่าสุดในการเจอกันของทั้งคู่เจอกันเมื่อปี 2020 นะครับในช่วงเดือนสิงหาเกมนั้นเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่บุกมาถล่มบาร์เซโลนาไปได้8-2โอ้โห บ้าบอคอแตกมากๆนะครับดูสกอร์แล้วถือว่าดุจริงนะครับก็ต้องยอมรับนะครับในเกมนั้น เกมนี้นะครับถือว่าทาง บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำลังลงตัวมากๆนะครับลงตัวลงล็อกนาเกลมันกำลังคุมทีมได้ลงตัวสุดๆเลยปัญหาอยู่แค่เซอร์จินาบรีนะครับที่ไม่น่าจะได้ลงเล่นนะเกมนี้น่าจะใช้เลอรอยซานเน่ ลงแทนนะครับแต่ก็ดูแล้วไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ทางเจ้าบ้านเนี่ยปัญหาเยอะเลยนะครับแนวรุกด้วยนะครับทั้งมาตินเบรดเวดเซอร์จิโอ อาเกโร อุสมานเดมเบเล่นะครับ3คนเนี่ยก็ถือว่ากองหน้าเนี่ยหายไป1ชุดเลยนะครับต้องใช้เมมฟิสเดอปายลุคเดยองแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโยมายืนเป็นกองหน้านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากฟอร์มแล้ว ยังไงเกมนี้เฮียก็มองว่าบาเยิร์นเขี้ยวกว่านะครับกองหน้าเขาระดับ World Class นะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เฮียว่ามีทีเด็ดอยู่แล้วนะครับ1เม็ดไม่น่ายากสำหรับบาเยิร์นเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปกันที่ลีกวันของอังกฤษลินคอล์นซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับ ลินคอล์นซิตี้เจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับ16ของลีกอยู่ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด6นัดชนะ2เสมอ1แพ้3ยิงได้9เสียไป8ประตูนะครับมี7คะแนนเท่ากับว่าประตูรวมที่ สร้างขึ้นมาได้นะครับร่วมกับคู่แข่งเนี่ยสำหรับลินคอล์นซิตี้ก็คือ 17 ลูกจาก 6 เกม ส่วนรอตเทอร์แฮมนะครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับ 13 อยู่ลงเล่นทั้งหมด 6 นัดชนะ 3 แพ้ 3 ยิงได้ 7 เสียไป 7 มี 9 คะแนน เท่ากับว่ารอตเทอร์แฮมนะครับสร้างประตูร่วมกับคู่แข่งขึ้นมาแล้วทั้งหมดเนี่ย 14 ประตูจาก 6 เกมนะครับถือว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างจะน้อยนะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะครับลินคอล์นซิตี้บุกไปถล่มเคมบริดจ์ยูไนเต็ดถึง 5-1 ส่วนทางรอตเทอร์แฮมเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับฟลีตวูดทาวน์ 4-2 และถือว่าเป็นการเล่นที่ทั้งคู่นะครับสามารถสร้างประตูรวมกับคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดในบ้านของลินคอล์นซิตี้เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 2020 เกมนั้นเป็นรอตเทอร์แฮมนะครับที่บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 ดูจากสถิติแบบนี้นะครับเหมือนจะยิงกันน้อยนะแต่ต้องบอกว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาปีหนึ่งปีนี้นะครับถือว่าทั้งคู่ในช่วง 2 เกมหลังสุดเป็นทีมที่ผลิตสกอร์ร่วมกับคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับบางเกมทะลุถึง 6 ลูกด้วยกันดังนั้นนะครับเกมนี้เฮียจึงมองว่าสกอร์สูงที่ 2.5 ทั้งคู่น่าจะช่วยกันสร้างและผ่านไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้จึงขอเลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงด้วยราคา 2.5 นะครับ สูงต่ำคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับไปกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันบ้างสลิโกโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของดันดาร์กคู่นี้ทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับสลิโกโรเวอร์ตอนนี้รั้งอันดับ 3 ของลีกอยู่ลงเล่นทั้งหมด 25 นัดชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 7 ยิงได้ 30 เสียไป 18 ประตูมี 42 คะแนนผลงานล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซนต์แพทริกไป 2-0 ส่วนทีมเยือนอย่างดันดาร์กนะครับตอนนี้รั้งอันดับ 9 หรือว่ารองบ๊วยของลีกอยู่นั่นเองลงเล่นทั้งหมด 25 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ไป 11 ยิงได้ 28 เสียไป 36 มี 28 คะแนนผลงานล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับลองฟอร์ดทาวน์ที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 9 คนนะครับ1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของดันดาร์กเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเกมนั้นเป็นสลิโกโรเวอร์นะครับที่บุกมาเฉือนเอาชนะไปได้แค่1-0 เท่านั้นส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของสลิโกโรเวอร์เจอกันเมื่อเดือนมีนาและจบด้วยการเสมอกันไป1-1สถิติของคู่นี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าจาก 5 ใน 6 เกมยิงไม่ถึง 3 ลูกนะครับยิงได้แค่ 2 ลูกเท่านั้นไม่เกินด้วยนะครับแล้วก็ดันดาร์กเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายเสียประตูเสมอและดูในส่วนของสถิติย้อนหลังของทั้งคู่นะครับถือว่า 2-3 เกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยมักจะยิงไม่เกิน 2 ลูกนะครับเรียกว่าร่วมกับคู่แข่งเนี่ยไม่เกิน 2 ลูกเลยดังนั้นนะครับคู่นี้เฮียจึงมองว่าโอกาสที่สกอร์สูงไม่มีเลยนะครับมองที่ต่ำมากกว่าดังนั้นนะครับคู่นี้เฮียจึงเลือกไปที่สกอร์ต่ำด้วยราคา 2.5 เฮียมองว่าไม่น่ายิงถึงนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเต็ง2คู่และบอลสูงต่ำอีก2คู่ในวันนี้นะครับสรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งบอลเต็ง2คู่ในวันนี้ให้เลือกไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาเยิร์นมิวนิกส่วนบอลสูงต่ำในวันนี้นะครับให้เลือกไปที่คู่ของลินคอล์นซิตี้ด้วยสกอร์สูง 2.5 และสลิโกโรเวอร์ด้วยสกอร์ต่ำ 2.5 นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับหากใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันสำหรับใครที่อยากสนับสนุนทีเด็ดแบบนี้กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อที่จะได้มีทีเด็ดแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะครับขอบคุณครับ